ผ้าทอไทลื้อ บรรพบุรุษเดินทางข้ามน้ำข้ามเขามาจากสิบสองปันนา นำพามาหื้อลูกหลานได้สืบสานต่อ เพื่อเผยแผ่ความสวยงาม ความเป๋นเอกลักษณ์ ไปยังสายตาชาวโลก หื้อพวกเขาเหล่านั้นได้สัมผัสถึงลวดลาย ทุกลวดลายย่อมมีที่มา ส่งต่อโดยแม่เฒ่าดาว บ้านตาขาม เรียงร้อยซิ่นไหมโดยแม่เฒ่ามี บ้านโละ ตำบลตาขาม อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเจียงฮาย